Here we go 3ดินรวด เจสโคกวาเดียไป แมนซิตี้ แมนซิตี้บรรลุข้อตกลงเรื่องค่าตัวระหว่างซิตี้กับไลป์ซิก ซึ่งกวาดิอัลได้เสร็จสิ้น การทดสอบทางการแพทย์ส่วนแรกในวันนี้และข้อตกลงใกล้จะถึงการลงนาม ซึ่งกวาดิอัลตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเมื่อ1เดือนก่อนกับแมนซิตี้ไปเรียบร้อยแล้ว จอร์แดน เฮนเดอร์สันไป AL เอทิแฟก ลิเวอร์พูลและ AL เอทิแฟกเพิ่งบรรลุข้อตกลงในหลักการเกี่ยวกับค่าตัวของจอร์แดน เฮนเดอร์สัน ซึ่งเฮนเดอร์สันได้เซ็นสัญญากับ 3 ปีกับ AL เอทิแฟก และลิเวอร์พูล จะได้รับค่าตัวที่ 12 ล้านปอนด์ add-on เพิ่มเติม ริยาด มาเรสไปอันอาลี เอกสารกำลังดำเนินการเนื่องจากแมนซิตี้และ AL ต้องการให้ข้อตกลงลงนามภายในสิ้นสัปดาห์ มาเรสจะเซ็นสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายน 2027 แมนซิตี้จะได้รับค่าตัว 35 ล้านยูโรพร้อมส่วนเสริม และจะตรวจร่างกายภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้